พี่ครับหลวงพี่จ๋า
อะไรโยม
พักนี้หลวงพี่ชักจะอยู่อย่างเงียบสงบเกินไปแล้วนะ
เอานานๆทักมาทีดีแล้วโยมเอ้ย
ไม่ได้แล้วนะพอสอตอนนี้พระมหาไพวันกับพระมหาสมปองกำลังมาแรงเลยนะครับ
ใช่ใช่พระลูกวัดกับอาตมาก็ดูชอบมาก
หลวงพี่เรามาทวงบัลลังก์พุทธาคอมเมเดี้ยนคืนนะครับเพราะท่านทั้งสองไม่ได้
แล้วจะเอาอาตมาไปแข่งกับพระท่านทำไมล่ะโยม
ผมจะส่งจดหมายท้าชิงแข่งวิ่งบิณฑบาตดีไหมครับหลวงพี่แอบใส่ไนกี้ผมว่าช่วยได้เยอะระบายอากาศดีพื้นนุ่มจังหวะก้าวแคล่วคล่องว่องไวหัวไหล่แทบไม่ขยับพร้อมกระชับท่าจับบาตรในมือเราเป็นต่อแน่นอนสนไหมครับ
โยมได้กินยาบ้างไหมช่วงนี้
นกหวีดเป่าปี๊หลวงพี่วิ่งในจีวรสะบัดเลยนะทิ้งย่ามควงสบงลงข้างทางไปเลยพระลูกวัดยืนปรบมือกันเกลียว
หมอนัดเจอโยมล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย
หลวงพี่ผมไม่ใช่คนบ้านะพูดอย่างกับผมประสาทหลอน
คือพระท่านเทศน์แล้วมีคนชอบฟัง แต่โยมคือทักมากวนตีนอาตมาเฉยๆ ไม่ได้มีสาระอะไรเลยจริงๆ จะเอาอะไรไปแข่ง สภาพ
โอเคพอสอรู้เรื่องครับผมจะทำธุรกิจใหม่เลยอยากให้หลวงพี่อวยพร
อายุวัณโณสุขังพลัง
คลื่นเต้า ยังจะรีบไปไหนผมยังไม่บอกเลยจะทำอะไร
<laughs> จะทำอะไรล่ะโยม
นั่นก็คือ น้ำกระชายขยี้ผสมน้ำผึ้งมะนาวกราวใจกินไปสดใสซาบซ่าโควิดมาเถอะ
น้ำกระชายโยมช่วยได้
ตายสิครับรออะไรเอาน้ำใส่ข้างโลงไปให้ผมด้วยเดี๋ยวไปขายต่อยมบาล <laughs>
มีสโลแกนหรือยังล่ะโยม
ตอนนี้ผมลังเลระหว่างจิบหนึ่งอึกพระศึกทั้งวัดกับดื่มหมดขวดสวดศาลาสี่
เออดีดีลงไปขายในนรกซะนะมึงอะ